ค่ะพี่น้องแบงค์ สว่างโสดาอีขัวค่ะพี่น้องแบงค์ สว่างโสดามาดิป้าแน่นอนครับผมมันพาลอยกระทงวัดด่านครับผมวัดด่านสำโรงของเรานะจ๊ะพี่น้องนี่กับข้างคลองสำโรงครับพี่น้องนี่ ไม่ใช่ เลี้ยววัดเลี้ยววัดวัดด่านวัดด่านแหน่ อุ้ยตรงนี้
จอดโรงเรียนได้นะครับจอดได้นะครับจอดได้เข้าได้เลยครับเข้าได้เลย
จอดโรงเรียนนี่แหละ เออเอาใกล้ไกลอะไรกันยากดิ มันรถยิงงานหลอกเลย บรรยากาศ ไปหน่อยยาก ฮะ ใช่ใช่ ไปซื้ออะไรก็ได้เลยซื้อ แบบแบบ บรรยากาศ บรรยากาศลอยกระทงครับพี่น้อง บ่เคยเอามาเบิ่งเดียวหรอกฮะ ซื้อทางในก็ได้ทางนอกก็ได้ซื้อข้างนอกก็ได้ ข้างในก็มีก็บอกเลย เดี๋ยวเดินดูก่อนเดินดูก่อน บรรยากาศพี่น้อง ผมบ่เคยมาจักเทื่อดอกอยู่มานี่ก็บ่เคยมาเทื่อ บรรยากาศของกินเยอะแยะครับพี่น้อง เขาก็สิลงไปหม้องเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยไปพู้นเลยหม้อง หม้องเดียวเคยลงไป หาปลานั่นน่ะแม่นหาปลาสิไปให้อาหารปลาพู้น ทางใด
เรียบร้อยแล้วนะ
อ้าว สู่เขาด้วยลูกสู่เขาแบมเมอรี่ อันในสามสิบ
อันนี้ค่ะ
อันนี้จ้าสามสิบ
ล่ะ
อ่ะทอนเธอเจ็ดสิบ
บรรยากาศ ทอนดิ
ไม่
ล่ะ
อ๋อหนูว่าให้เขาเจ็ดสิบเลยไง
ล่ะ จ้อยอันนี้ได้แล้ว นี่ได้แล้วพี่น้อง
จะไปจัดยากตกน้ำ
<laughs>
ว้ายเปียก
เปียก
เอาเถอะ โยนลง โยนลงที่ปากกำลังมา
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป เราก็ทำการลอยกระทงกันครับผมส่วนผมก็ลอยไปแล้วส่งลูกกระจอกไปลอยครับพี่น้องเออ นี่
ไอขี่ม้าอยู่ไหน
บรรยากาศบรรยากาศ
เอาไปไหน
นี่ ทีมงานก็มาทางหลัง ผู้ใดแหน่ก็เบิ่งเอา จัก <laughs> อันนี้แม่นตั่ว เออ บ้านเรานั่นล่ะ พู้นทางหลังพี่น้อง บรรยากาศ ปลาข้างหลังก็หลายหลายพู้น มันมาท่ากินอาหารพี่น้อง อืม ลูกหลานผู้ใดสอแล้วนะ แตงแตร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 ง เปียกเบิด เห็นเห็นเห็น หนาว ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แรงอยู่นี่ อืม นี่ ตุบตับ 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 ก้อนนั้นก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่ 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 อุ๊ย ก้อนใหญ่ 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 กลับบ้าน บรรยากาศคนกำลังหลั่งไหลเข้ามาพี่น้อง คนกำลังหลั่งไหลเข้ามา อืม
งั้นเธอกินอะไรนะแต่เธอกิน
หือ
เธอจะกินอะไรนะ
บ่
อยากกิน เดี๋ยวจ้องขึ้น
เออพูดแล้ว ซื้อลูกชิ้นก็ได้ใส่ใจกินเลย ทีมงานกำลัง ทีมงานกำลังทีมงานกำลังย่างกลับบ้านเนี่ยพี่น้องตอนนี้ นี่ ยูโรหน่อยยูโรหน่อยกำลังย่างกลับบ้าน ว่า
อะไรทำยังไงก่อนทำไงก่อนทำไงก่อนครับก่อนครับหรือยัง
เออ นี่เลย
มันให้ผูกแขน
ก็
ให้แม่ซื้อให้ปะ
ผูกแขนได้ผูกแขนนะ
ใช่ มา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 พี่ไปไปสิ
ปากเขียว <laughs> เฮ้ย ซื้อลูกชิ้น อ๋อมีน้ำจิ้มให้ด้วย ไปใส่กับหนีบ่พ้นของกินคือเก่าล่ะ คำคำว่าบรรยากาศคนก็เริ่มเข้ามาทยอยเข้ามา
เจ้าก็คือจะมาเจ้าของจับอยู่หะนะ
บ่
คอย
เออ
คอยก็ว่าเจ้าเอาไปสิแล้วนี่
บ่
จะมา
อืม
จะเอาให้เพิ่นไปแล้วคิดว่าเพิ่นหยิบ
เออเออเอ้าใส่ไปแล้วของไผสิว่าเดะเนาะ ได้เกิบอีกแล้วพี่น้องเต็มห้องเบิดเกิบอะ
เชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ
รองเท้าเต็มห้องเบิดมึงเนี่ยได้ไปอีกแล้วต้องแต้นต้องแต้นนี่ล่ะ
คุณครูสาวพลพักมาแล้วพักมาแล้วคุณครูสาวพลจะเหมา
นี่
โอนไปให้ยาย
กระทง
ยายมีมีในกระเป๋าให้ใช่จ้ะ ได้วันนี้
ค่ะกระทงของเรามีสามราคานะคะสามสิบ สี่สิบและหนึ่งร้อยบาทนะคะ
วันนี้วันนี้ยังไม่กลับเหรอ วันนี้ยังไม่กลับบ้านเหรอ
ใบพิเศษเราขายออกไปแล้วนะคะแล้วก็
ฮะ ล่ะ
ใบที่มีการประมูลนะคะก็ประมูลเรียบร้อยแล้ว
ล่ะโอเค มันมาด
มานะสุดหล่อ ไหนๆก็มาแล้วไปดูกระทงก่อนเร็วช่วยครูสัก
ผู้ใดล่ะเอิ้นสุดหล่อไปกันนะ
สามสิบบาท เงินเข้าวัดไม่ได้เข้าครู นี่ครูบอยมานะบอกว่าเดี๋ยวผมมาครับผมรอแฟนมาก่อนแฟนเป็นเด็กวัดด่านเปล่า
บรรยากาศลอยกระทงก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็สิไว้ประมาณนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามแบงค์ สว่างโสดายี่ขวบขากพี่น้องบ๊ายบายลาไปก่อน